ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะมาอัดคลิปต่อนะคะ หนูก็ต้องเอาของที่หนูเพิ่งแกะไปนะคะทีนี้ นี่ เขาบอกว่า เขาไม่ได้บอกอะไรอะสกีปตื่นแล้วเหรอ <laughs> น้องหนูตลกมากเลยค่ะ ดูตื่นมาคิ้ว <laughs> คิ้ว
หนูอย่าเอาออกสิ เดี๋ยวน้องเขาพลิกคว่ำมาตกเตียงลูก
เนี่ยสกิปนะคะ อยากเล่นไหม อย่างนี้ไหมจะได้นะ เฮ้ย
อย่าแกะออกนะไหนๆเม็ดเข้าคอน้องแล้วลูก เอาแค่เขย่าเฉยๆนะลูก
เป็นอะไรเนี่ยสกิปแต่เช้าเลย สกิป พัก ตอนนี้หนูก็ต้องลาไปจริงๆแล้วค่ะเพราะน้องหนูไม่เล่น บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน วันนี้มาไม่ให้หนูซื้อของเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งซื้อของเล่นไป บ๊ายบาย